Hello 안녕하세요 你好 สบายดี วันนี้เราพาสัตว์ต่างๆมาท่องเที่ยว โอ้โห มีทุ่งหญ้าด้วย และเข้ากับนีโม dance โอ้นีโม dance elephant ช้าง โอ้ พาพี่ช้างแอฟริกามาเที่ยวด้วย นี่ elephant ช้าง มีหูมีตาหางยาว โอ้ย ตัวนั้นก็สีส้มเหมือนกัน orange สีส้ม มอ มอ ไหนลองมาเดินแข่งกันสิ โอ้ เชียร์ใครเอ่ย โอ้ เจ้าควายชนะ มาดูสัตว์ดุร้ายตัวต่อไป crocodile จระเข้ crocodile จระเข้ โอ้โห ฟันของมันแหลมคมมาก ๆ เลย โอ้โหโอ้โหโอ้ นั่นเสียงหมาเห่านี่เอง dog หมา หูกระดิกด้วย Dinosaur ไดโนเสาร์ ตัวนี้สายพันธุ์อะไร กินเนื้อหรือกินพืช กินเนื้อเหรอ งั้นมากินเนื้อเด็กดีกว่า ฮ่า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 ขอกัดหน่อย ขอกัดหน่อย เจ้าทีเร็ก ไทแรนโนซอรัส
เขาสั่งแล้วใช่ไหม พี่สิงห์อ่ะคันเล็กอ่ะ
เขาสั่งให้ชิต้าคันเล็ก elephant ช้าง แมว และตัวสุดท้ายแม่วัว cow วัว อ๋อ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะจ๊ะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะ บ๊ายบาย